ครับสวัสดีครับผมปู่เยี่ยมพารวย ขอสวัสดี FC แฟนช่องนะครับผมที่กำลังติดตามอยู่ทุกท่านนะครับผม เรามาชมกันต่อนะครับผมวันนี้ก็จะเสนอสูตรอีกแล้วครับ สูตรง่ายๆเบาสมอง ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องคูณไม่ต้องหารให้มันยากนะครับผม สูตรนี้ง่ายมากนะครับ การทำก็ง่าย การคิดก็ง่าย แต่จะไม่ประกบให้นะครับ ให้ประกบกันเอง นะครับผม มีหลายคนชอบชมสูตร ปู่เยี่ยมพารวย นะครับรู้สึกว่ามันเข้าง่ายๆว่าอย่างนั้น แต่จะให้เอาตัวเดียวเนี่ยมันยากนะครับผม จับตัวหนึ่งก็พลาดอีกตัวหนึ่งไปกันละคนละเรื่องเลย จับสายหนึ่งก็พลาดสายหนึ่งนะครับผมคู่กับขี้ขี้กับคู่ นะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นอ้าวชมตัวเลขเลยนะครับผม เดี๋ยวปู่เยี่ยมทำให้ดูในสูตรที่มีชื่อว่า สูตรต้องมาแล้วครับผม เห็นไหมเห็นไหม สูตรต้องมาเขียนตัวเลขไว้แล้วนะครับผม ปู่เยี่ยมทำให้ดูหน่อยได้ไหมได้ไหมพอได้ครับ เรื่องทำนะพอได้ ตั้งชื่อสูตรว่าสูตรต้องมานะครับผม เห็นไหมเบอร์โทรเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม เฉียงเฉียงนะครับผม สูตรต้องมาสูตรต้องมา เอางวดนี้เลยนะ งวดประจำวันที่ เลขที่ออกผ่านไปหยกๆนะครับผมออกตัวไหนลืมซะแล้ว905นะครับผม กับ07นะเป็นงวดประจำวันที่16มีนาคม2565แล้วครับผม ไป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 อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ตั้งตัวเลขก่อนนะครับตัวไหนจะมา ตั้งกลุ่มเลขลงไปนะครับผม ตั้งห้องเลขลงไปเป็นห้องห้อง
กินน้ำมานั่ง มาเดี๋ยวแม่ใช้เดี๋ยว
ตั้งตัวเลขเสร็จนะครับผม เลขตัวนี้5 6 7 8นะครับผมอันนี้แถวหนึ่งนะ5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 6พวกนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขที่สำเร็จแล้วนะครับผม เป็นกลุ่มตัวเลข ที่เอามาทำสูตรเท่านั้นเองนะครับผม นะครับ ปู่เยี่ยมจะแยกตัวเลขที่มันมากๆเนี่ยมาเขียนใส่ตรงนี้นะครับผม ว่างวดต่อไปเนี่ยมันจะมาได้ตัวไหนนะครับผม5 6นะครับตรงนี้5 6 5 6จะมาใส่กับตัวไหนนะครับผม
นี่นะลูก
มาใส่ที่
น้ำจะไปไว้นี่เป็นยัง บ่เปียกก็เห็น
1 2 3 4ครับผม
โอ้ยซ้ายอันนั้น
แบ่งกลุ่มมันซะก่อน
เรามาหาให้กินก็บ่เห็นแล้วเนาะ
อันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ5 6จะต้องมาที่1 2กลับมาที่3 4นะฮะ แถวนี้ก็7 8แล้วครับผม ปู่เยี่ยมดึงมาจากไหน5 6กับ7 8ดึงมาจากในกลุ่มนี้แหละครับอย่าไปถามหามันเลย เรามาดูตัวเลขสำเร็จว่า7 8ก็ต้องมาที่1 2กับ3 4เหมือนกัน นะครับผม7 8มาที่1 2กับ3 4สมมติว่าถ้าให้5 6เป็นหลัก10นะฮะส7 8ก็เป็นหลัก10สเหมือนกัน แล้วก็วิธีการก็คือ ยิงลงมานะครับผม ที่1 2กับ3 4นะฮะ5 6เอาทั้งสองตัวนะครับ เอามาใส่1 2กับ3 4เขียนแบบไหนเขียนแบบไหนเขียนแบบนี้ครับ1 2 3 4 7 8 2ยิงมาที่1 2กับ3 4เหมือนกัน ได้เท่ากับตัวไหนนะครับผม ท่านก็ตั้ง5 6ไว้x x ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
5x นะครับผมได้กี่ตัวล่ะ 6x ทางนี้ก็เหมือนกัน 7x 8x ไล่ไปเลยนะครับผม
ออกไปบ้านไหนเด้อ น้ำเขาก็เป็น
นะครับผมไล่ไปเลย เราก็จะได้ตัวเลข ทั้งสองฝั่งนะครับ คือฝั่งที่หนึ่งกับฝั่งที่สองนะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็นสอ5 6 7 8เป็นสอ1 2 3 4ก็จะเป็นนอนะครับผม ชุดนอชุดนอ จับลองดูนะครับก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับผมเต็มหน้ากระดาษ จับแบบไหนจับแบบไหน อธิบายหน่อยจับแบบไหน เห็นไหมชัดเจน ไม่ชัดเท่าไหร่ลางๆนะครับเอา5 6ใส่กับ1 2กับ3 4 7 8ใส่กับ1 2กับ3 4นะ ใส่แบบไหนก็ไล่ไปทีละตัว7 1 7 2 8 1 8 2 7 3 7 4 8 3 8 4ไปทำนองนี้นะครับ5 1 5 2 6 1 6 2 5 3 5 4 6 3 6 4นะเราก็จะได้ชุดเลขทั้งหมด1 2 3 4ทางนี้8ทางนี้8รวมเป็น16ตัวนะครับผม เลข16ตัวอาจจะมาห้องไหนห้องหนึ่งนะครับผม ในชุดที่มีชื่อว่า สูตรต้องมานะครับผม
นั่งเท่าไหร่กันนะ
ในงวดวันที่16มีนา2565แล้วครับผม
โอ้ย
สมมติว่างวดที่แล้วเป็นยังไง ตามกันต่อได้ไหมนะครับผม แผ่นนี้ยกออก แผ่นนี้ใส่เข้าไปนะครับผม ปู่เยี่ยมทวนให้ดูนะครับว่ามาได้ไหมมาได้ไหมนะครับผม งวดที่ออก308ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่9 5 7 7 5 9 5 9 7นะครับผม597กับงวด57นะครับผม งวดที่ออกวันที่1มีคอผ่านไปยกๆนะครับ เขียนไม่ออกเดี๋ยวเอาใหม่
มันต้องอะไร
65นะครับผม ตั้งตัวเลขให้ดูหน่อยตั้งให้ดูหน่อยตั้งให้ดูหน่อย ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม หลังจากตั้งตัวเลขได้เราก็จะยกตัวเลขลงมาแล้วครับ ยกตรงไหนปู่เยี่ยมยกมาให้ดูหน่อยนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขที่สำเร็จแล้วนะครับผม เป็นตัวเลขที่ นำมาสร้าง โครงสร้างของสูตรเท่านั้นเองนะครับผม อยู่ในห้องนี้นะปู่เยี่ยมเขียนไว้แล้ว ยกมาตรงนี้เป็น78นะครับผม ตรงนี้เป็น90ข้างล่าง34 56 90ก็34 56เหมือนกัน เดี๋ยวจะแบ่งห้องให้ชัดเจนนะครับ จะได้ไม่หลงหน้าหลงหลังกัน78นะครับผมขีดกั้นให้ชัดเจนหน่อย ขีดลงมาตรงนี้90ขีดตรงนี้ ตรงนี้ก็ขีดลงมาชัดเจน สมมติว่าถ้า78กับ90เป็นหลักสิบแล้วครับผม เขียนกำกับไว้หน่อย ประกบอย่างนี้นะครับผม78ก็ประกบใส่กับ34กับ56ห้องนี้90ก็มา34 56เราก็จะได้ตัวเลข ถ้า7890เป็นสอตรงนี้ก็นอแล้วครับผม นอนี่ไม่ใช่นอนนะนอก็คือหน่วยนะไม่ใช่หนึ่งนะครับผม ก็เจ็ดอะไรครับผม เขียนให้ดูหน่อยเขียนให้ดูหน่อย7x นะปู่เยี่ยมจะแทน3 4 5 6ด้วย x นะฮะ ก็เขียนป้าย1 2 3 4ชุด ถ้าหลัก8ก็ 8x 1 2 4ชุดนะ ถ้าหลัก9ก็9 3แหละครับผม อ้าว 9x
ไปข้างบน
1 2 3 4 4ตัว0 0อะไรครับ 0x 1 2 3 4ตัวนะครับผม ได้ห้องละ4ตัวนะครับ FC เติมลงไปเองนะครับผม เติมลงไปเองได้เลขอะไรท่านก็จะเจอเองแหละครับผม ในชุดวันที่1 มีนา 2565 86มีไหมนี่ตัวมันดังนะ86 85 86มันไม่ออกนะสิครับ05มีไหม05 06มีนี่นะครับผม ปรากฏว่า ผลที่ออกนะครับผม ผลลัพธ์ ผลลัพธ์มาที่905กับ07 07ไม่มีนะมีแต่05นะเป็นเลขบนนะฮะ เข้าที่หลักศูนย์เข้าตรงนี้นะครับผม นะเข้าตำแหน่งไหนตำแหน่งนี้เนี่ยนี่ตำแหน่งตรงนี้แหละ นะครับผม ตรงนี้นะ ในชุดนี้นะครับผมก็จะเหมือนชุด ที่ผ่านมานะไม่เข้าตัวหนึ่งก็ต้องเข้าตัวหนึ่งแล้วครับ เขียนชัดๆได้ไหมชัดๆได้ไหม ตัวเบอร์เริ่มหน่อย 5x ต่อไป แทนลงไป 6x แทนลงไป 7x แทนลงไป ใครมีเลขวิ่งก็เอาเลขวิ่งมาวงกลมเลยนะครับเราแทนค่าเขียน สำเร็จแล้วก็ เอาเลขวิ่งมาวงกลมมาเลย นะครับผม ชุดนี้จะตัดสินกันในวันที่ 16 มีนาคม 2565ล่ะครับ
โอ้บ่ต้อง
รอผลนะครับผม
เห็นบ่ล่ะเห็นครบแล้ว นั่น
จะมาที่ตัวไหน ใส่เครื่องหมาย คำถามไว้ก่อนนะครับผม
พี่น้องเห็นบ่เนาะ
ในชุดที่มีชื่อว่า สูตรต้องมานะครับ สูตรต้องมาสูตรต้องมา เต็มจอ
อ้าว เขา ที่นั่นมันเข้าไปในสวนบ่
แค่นี้นะครับ ปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับผม
ที่ขาวๆน่ะ มันไปสวนเขาบ่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ